คอหมูเกรดเอเลยค่ะ
คอหมูเกรดเอวันหนึ่งนี้ลงกี่โลอะพี่เนี่ย
วันหนึ่งสี่สิบโล
สี่สิบโล
ไม่หั่นนะคะ เอาน้ำอย่างเดียว โหระพานะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะฮะ อยู่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับ มาอยู่ร้านคอหมูย่างเฮียตีนะครับ น้ำจิ้มสองอย่างรสเด็ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูพี่หั่นกันก่อนนะครับ ทุกคน เนี่ยลูกค้าเยอะมากนะครับ ร้านนี้ลูกค้ารุมนะฮะลูกค้ารุม สวัสดีครับพี่ นี่ขายยังไงครับเนี่ย
ตอนนี้หมูหมูมันขึ้นราคา
นะครับผม
แพงมาขายขีดละหกสิบบาท
ขีดละหกสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นไส้นี่เท่าไหร่ครับพี่
ราคาเดียวกันหกสิบบาท
รา ราคาเดียวกันหมดเลยนะฮะ
แต่ซี่โครงจะถูกกว่าซี่โครงห้าสิบบาท
ซี่โครงห้าสิบบาทนะครับโอ้โหทุกคน
ซี่โครงก็แพงเหมือนกันแต่ว่าซี่โครงมันน้ำหนักมันจะไม่ค่อยหายไปไหน
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันมีกระดูกเป็นกระดูก
ครับผมอ๋อ
เดี๋ยวถ้าหมูราคาลงกว่านี้ลงลงต่ำกว่านี้ก็จะลดราคาให้ลูกค้าแต่ก่อนขายขีดละห้าสิบบาท
เดี๋ยว อื
ก่อนก่อนที่หมูจะขึ้นราคา
ม ก่อนที่หมูจะขึ้นราคา
ใช่ขีดละห้าสิบบาท
ถ้ามีการ ลดราคาร้านเฮียตีก็จะลดด้วยนะครับอ่า
ใช่ครับหมูลงก็จะลงราคาด้วย
นะครับถ้าถ้ามีการลดราคาก็จะลดด้วย
เอาเนื้อค่ะแบบไม่หั่นนะคะ ร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ แล้วก็เอาไส้ด้วยค่ะเอา
แม่
ข้างรถกันได้เอาครึ่งโลไหมคะลูกค้า
น่ากินมากเลยฮะ
เอาตัวหมูไปได้ค่ะ
สามร้อย
หั่นไส้อย่างเดียว
หั่นไส้อย่างเดียวหมูไม่ต้องหั่นนะคะ
เจ้าใหญ่เลยนะ
เป็นสแกนจ่ายได้ไหมคะพร้อมเพย์นะคะ
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
<laughs> น่ากินมากครับทุกคนดูมันเกมนิดนิดนะฮะ ที่ขายมากี่ปีแล้วครับผมเนี่ย
ขายที่นี่ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วนะฮะผมผมไปเดินตรงไหนมาเนี่ยไม่เคยเจอเลย <laughs> นั่นแหละสิ
เพราะว่าตรงนี้เราอยู่แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะลูกค้า
เออผมไปเดินตรงไหนมาเนี่ยผมมาบ้านฟ้าเลยมาใช่บ่อยนะ ขายมาห้าปีแล้วทุกคนนะฮะ
สแกนพร้อมเพย์เลยค่ะลูกค้า
ทางร้านเนี่ยตอนนี้หมูเขาขึ้นราคานะครับก็เลยต้องต้องเลือกขึ้นราคาแต่ถ้าหมู
ตามถ้าหมูลงก็ลงด้วยตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วค่ะแต่ว่ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เราจะลงแบบราคาเดิมได้แต่ก็จะเป็นแบบว่าลด
ลงก็จะลงราคาก็จะลด นะฮะ นะครับ
อ่าให้ลูกค้านิดหน่อยได้แถมให้ลูกค้านิดหน่อยได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้
อ่า อ่าเจ๊บอกว่าลดแน่นอนถ้าหมูลดราคานะครับนะครับผม
ลดแน่นอนค่ะ
อ่าจะ คือเมนูทางเฮียตีนี่ก็จะมีเอ่อ กระดูกหมูนะครับ แล้วก็
จิ้มสองแบบนะคะค่ะ
มี มีไส้ย่างนะครับ แล้วก็มี คอหมูย่างนะทุกคน คือน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย อันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะทุกคนเหลือแค่นี้นะ
เราแค่นี้
คือตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าเองนะทุกคน นี่กำลังจะหมดแล้วนะครับ
เอาชิ้นนี้เอา
เรียบร้อยค่ะลูกค้าขอบคุณนะคะที่ไหนคะ
เอา เอาตรงนี้ออกที่จะมันมัน มันไม่มันแห้งไปอ่ะเอาเอาชิ้นใหญ่
อ่า
ประมาณนี้ ประมาณนี้
ๆเอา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 
ของขีดเป๊ะเลยค่ะลูกค้าร้อยยี่สิบบาทค่ะถูกไหมคะ
อ่า ขีดละหกสิบบาทนะครับทุกคนก็จะได้น้ำจิ้มสองอย่างใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะน้ำจิ้มสองแบบแล้วก็มีผักแก้มผักสดมีแตงกวา
อ่าน้ำจิ้มสองอย่างตรง มีผักแกล้มฝั่งนู้นนะฮะ
มีผักกาดขาวมีโหระพาแถมแล้วแล้วแต่ช่วง
นะครับ
ฤดูไหนที่ผักมันถูกแล้วก็เอามาแถมลูกค้า
อืม ครับ โอ้โห
อย่างแตงกวาที่เคยขายจะถูกจะแพงก็ต้องแตงกวาไว้ก่อน
ผักมีสามถาดนี้หมดไปแล้วถาดหนึ่งนะฮะ ขายดีมากๆนะทุกคน
อันนี้หั่นไม่ทันนะคะ
หันไม่ทัน พี่ยังบอกว่าหันไม่ทันเลยฮะ นอกจากบ้านฟ้าแล้วมีขายที่ไหนอีกไหมครับพี่
ไม่ไม่ค่ะขายที่นี่ที่เดียว
ที่นี่อย่างเดียว ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็ตั้งเริ่มตั้งแต่ประมาณบ่ายสี่โมงนะครับ จนจนของหมดนะครับที่นี่นะครับ คือขายดี นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นคอหมูใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะใช่อันนี้มันเป็นของชายมันแผ่นคอมันหมดแล้ว
อันนี้จะเป็นคอหมู อ๋อ
คอหมูเกรดเอเลยค่ะ
คอหมูเกรดวันหนึ่งนี้ลงกี่โลพี่เนี่ย
วันหนึ่งสี่สิบโล
สี่สิบโล โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
อะไรที่มันไม่ค่อยมันนะคะ อ่า
ร้อยห้าสิบบาทค่ะลูกค้า ส่วนมากที่ลูกค้าที่เคยเคยเคยซื้อไปกินแล้วเขาจะมาซื้อแบบ ยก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 แผ่นยกแผ่นไม่ต้อง
หมายถึงยกแผ่นเลยใช่ไหมยกยกทั้งแผ่นเลยอย่าง
ใช่ค่ะ ยกทั้งแผ่น
อย่างเจ้าเมื่อกี้เป็นถือว่าโหสามร้อยเลยนะเมื่อกี้นะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใหญ่มากเลยนะซื้อเยอะมาก
บางคนมาซื้อเป็นพันอะ
โอ้
ซื้อหลายๆโลซื้อเป็นแผ่นใหญ่ๆเป็นแผ่นคอ ตอนนี้มัน
นะครับถ้าเกิดได้มาเที่ยวที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะฮะลองแวะมาที่คอหมูย่างเฮียตีตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรสักครู่ครับสำหรับคอหมูย่างเฮียตีนะครับน้ำจิ้มสองอย่างรสเด็ดก็จะสั่งล่วงหน้าได้นะครับนี่คือเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สอง สี่ เก้า เก้า หกนะครับศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สอง สี่ เก้า เก้า หกนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ลูกค้ารุมนะครับแต่ช่วงนี้ลูกค้ามันค่อนข้างที่จะ ค่ำแล้วแหละ เขาซื้อไปตั้งแต่ช่วงอันนี้แล้วนะฮะก็เลยทำให้ หมูย่างกระดูกหมูแล้วก็คอหมูย่างเนี่ยเริ่ม ลดไปเยอะเลยนะครับส่วนคอหมูย่างนี่เหลือแค่นี้เองฮะ เนี่ยกำลังจะหมดแล้วครับไส้ย่างก็คงอีกไม่นานนะ ก็กำลังจะหมดเหมือนกันนะครับก็ มีอยู่สามอย่างนะครับทุกคนมีอยู่สามอย่างมีกระดูก หมูนะครับแล้วก็มีไส้ย่างนะครับแล้วก็มีคอหมูย่างนะครับมีคอหมูย่างช่วงนี้ เตาอบตรงนั้นก็ ไม่ได้ทำงานแล้วไม่ได้อบแล้วนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วครับเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ส่วนใหญ่แล้วของจะหมดประมาณสักกี่โมงครับพี่นี่
ทุ่มกว่า
ทุ่มกว่าๆใช่ไหมฮะ
แล้วแต่สถานการณ์อะพี่
อ๋อ
แต่ว่าหมดก็สองทุ่ม ทุ่มกว่าไม่เกินสอง
อืม
แล้วจริงไส้ย่างย่างไม่ทัน ถ้าไส้ย่างย่างทันป่านนี้หมด
ครับได้น่ากินมากแล้วทุกคน ไอ้ที่เป็นอะไรคอแบบคอย่างหรือคอหมูย่างหรือคอไส้ย่างเนี่ยผมว่า ไม่น่าพลาดนะสำหรับร้านคอหมูย่างเฮียตี๋ตรงนี้นะครับที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับทุกคนลองแวะมาดูนะครับตลาดนี้คนจะเยอะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
อเมซอนโอซาก้ามาบ่ายสองรอบแล้ว
ไส้ย่างขายดีเหมือนกันนะเนี่ย
หกสิบบาทจ้ะ สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอา ไส้ขีดนึง เกียมกรอบๆ นี้วันนี้พรุ่งนี้หยุดไม่ได้มาขายอ่ะ
พรุ่งนี้หนูก็จะหยุดเหมือนกันนะ ช่วงนี้หมูแพง
ขายฉีดยามาปวดเมื่อยหมดเลย
เราฉีดวัคซีนมาใช่ไหม
อืม
เก็บอะไรเลยพี่
เข็มที่สามแล้ว
ของอะไรอ่ะ
แอสตา
แอนต้า
นี่กล้องมันตัวเล็กก็ มองเห็นอ่ะ
เขาเอาเขาเอาตลาด ไม่มีค่ะลูกค้ามีร้านขายข้าวสองร้านนะคะ เขาเอาคำว่า อ่า อร่อยที่สุดในย่านลำลูกกาขึ้นไงก็เลยขึ้นเขาอยู่
ใช่ไหม
ผมว่าไม่เอาครับ
มะพร้าวปะ
ไม่เอาครับ สแกน
ตรงนั้นจะเป็นทางเข้าตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะเขาก็ร้านคอหมูย่างเฮียตีก็จะอยู่มุมตรงนี้นะฮะ ก็จะเจอ คอหมูย่างเฮียตีร้านนี้นะครับมีขายทั้งหมดอยู่สามอย่างก็คือ กระดูกหมูนะครับแล้วก็ ไส้ย่างแล้วก็คอหมูย่างนะครับสำหรับร้านนี้ประมาณหนึ่งทุ่มก็หมดแล้วนะครับทุกคนประมาณหนึ่งทุ่มก็หมดแล้วนะครับก็ เพื่อนๆได้ผ่านไปผ่านมาตลาดแถวนี้ลองแวะมาดูนะครับที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่น้ำจิ้มก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบนี้นะมะขามแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะฮะน้ำจิ้มแจ่ว นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูในช่อง Speed Food นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับหมูย่างเฮียตีนะครับอยู่ที่ตลาด บ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับอยู่ที่ อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ร้าน ค่อนข้างขายดี ขายดีมากๆนะร้านนี้คอหมูย่างมี มีคอหมูมีไส้หมูนะครับแล้วก็มี กระดูกซี่โครงหมูนะครับเมื่อวานนึกชื่อตั้งนานว่าอะไรก็เลยต้องพูดไปว่ากระดูกหมู <laughs> เป็นซี่โครงหมูน่ากินมากฮะเดี๋ยวมาดูกันครับน้ำจิ้มจะเป็นสองอย่างนะเพื่อนๆน้ำจิ้มสองอย่างอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว ให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นไส้ย่างนะครับเนี่ย ดู signature ก่อน น่ากินมากเลยครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ อือหือ ขนาดน้ำจิ้มแจ่วยัง ยังเด็ดขนาดนี้เพราะว่ามะขามน่าจะอร่อย มาก เดี๋ยวลองดูคอหมู อันนี้จะเป็นคอหมูแท้ๆเฮียบอกว่าใช้หมูคุณภาพ อันนี้จะเป็น คอหมูย่างนะครับ เป็นคอหมูย่างแท้นะครับของร้าน คอหมูย่างเฮียตีนะอยู่ที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะทุกคน ร้านเขาขายดีมากๆนะเดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้ม มะขามดูนะครับคิดว่าน่าจะเป็นน้ำจิ้มมะขามเพราะว่ามัน หนืดๆนิดนึงคิดว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองชิมดูนะ ตรงนี้แสงไม่ค่อยดีเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองลุยเลยนะฮะ อือหือ อร่อยครับทุกคน อร่อยฮะอร่อย นะฮะ ก็ อยู่ที่บ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับ ก็เพื่อนๆได้ไปเที่ยวแถวนั้นลองแวะไปดูนะครับที่ คอหมูย่างเฮียตีนะครับอยู่เขตลำลูกกานะครับอยู่อำเภอลำลูกกานะครับ เด็ดจริงๆนะครับคอหมูย่างร้านนี้